สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda Rebel 300 ครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวครับจดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ 48,000 กิโลเมตรแท้ครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ มา คันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมานะฮะ 48,471 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสนะครับสภาพการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยครับไฟติดครบทุกดวงแน่นอนเราเช็คให้ทุกขั้นตอน หัวโช้คสวยนะครับนี่แทบไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยแผงคอบนเดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือรางครับคันนี้มาพร้อมกับชุดครอบถังแต่งจาก Diablo นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นสีดำสวยครับมีรอยขีดข่วนมาเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูกล่องด้านท้ายครับจากแชสครับเป็นของแต่งเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมมาให้ด้วยด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับโม่งหน้าแต่งครับจาก Diablo นะฮะนี่ครับแล้วก็ครอบแกนโช้คด้านบนแต่งนะครับเป็นลายคาร์บอนสวยงามครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% ครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่อง จะบอกว่าพอสมควรนะครับ 48,000 กิโลเมตรแท้แต่ว่าไม่ลึกนะฮะกระบอกโช้คสวยคาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะฮะแล้วก็ crash bar ด้านข้างแต่งครับมาถึงอกล่างนะครับมาทั้งชุดครับเป็นของแต่งนะครับจัดเต็มครับคันนี้มาฮะฝาวาล์วสวยนะครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับแล้วก็แกนเครื่องด้านขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ลบแปะพักเท้าแต่งนะครับนี่ฮะจาก H2C นะครับคันนี้เป็นหลังครับไม่คดไม่งอคันนี้คงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับคันนี้เป็นท่อผ่า รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับโช้คหลังแต่งจาก YSS นะฮะ จานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเคยครับยางหลังครับ 80% ต้องบอกว่าเกือบเต็มจริงๆครับมาครับคันนี้มาพร้อมกับกระเป๋าด้านหลังแต่งนะครับเป็นกระเป๋าหนังนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาครับฝั่งซ้าย นี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์บังโซ่แต่งนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอย พักเท้าด้านซ้ายครับจาก H2C นะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะครับแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มกระล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนกุญแจคันนี้ ให้มาครบ2ดอกรวมถึงกล่องกุญแจกล่องด้านหลังด้วยนะครับมาฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแต่มองไม่เห็นครับแต่ว่าขาวใสสะอาดตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีแน่นอนครับกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 14,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่างค่าขนส่งทั่วประเทศค่าโอนเงินสดลดได้อีกของเหลวใหม่ทั้งคันเอาเป็นว่าถ้าคุณมองหา Rebel 300 500ร้านเรามีให้เลือกจำนวนมากหลายแบบหลายสไตล์ถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ